สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงาน5คู่สีจีโดนใจ by บิลลี่ครับหลังจากห่างหายกันไป1วันสบายดีแฟนๆฝั่งลาวด้วยนะครับวันนี้ลุยกันต่อครับสำหรับฟุตบอล5คู่สำคัญเกมคู่แรกครับไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก่อนที่จะวิเคราะห์กันฝากแฟนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันไปเจอกันที่บิลลี่88เข้ามารับข้อมูลได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผลงานตามตารางคะแนนเบื้องต้นครับทางฝั่งของยูไนเต็ดอยู่อันดับที่7นะครับในขณะที่นิวคาสเซิลอยู่อันดับที่11ครับคู่นี้คะแนนห่างกันเพียงแค่3แต้มเท่านั้น6เกมหลังสุดแมนยูเป็นรองนะครับชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวส่วนนิวคาสเซิลเหมาไป5เกม5เกมหลังสุดแมนยูชนะ2เสมอ2แพ้1ครับซึ่งไม่ต่างอะไรกับนิวคาสเซิลพวกเขาก็ชนะไป2เสมอ2แพ้1เหมือนกันเกมนี้ถือว่ามีความสูสีอยู่พอสมควรแต่แมนยูเนี่ยอาจจะเป็นรองในเรื่องของสถิติการเจอกันนะครับเกมนี้กำแพงเสมอครับยังขอมองไปที่ยูไนเต็ดก่อนเพราะบิลลี่มองว่าพวกเขาจะไม่แพ้คาบ้านครับลุยต่อในคู่2เลยนะครับไปกันที่ศึกเอฟคอนครับแองโกลาดวลกับซิมบับเว2ทีมนี้อยู่ร่วมสายกันในกลุ่ม B นะครับแองโกลาเกมแรกแพ้ครับไม่ต่างอะไรกับซิมบับเวที่แพ้มาเหมือนกันคู่นี้เจอกัน5ครั้งเอาชนะกันไปฝั่งละ2นะครับผลงานของแองโกลาชนะไป2ครับเสมอ1และแพ้ไป2แต่ทางฝั่งของซิมบับเวชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับจาก5เกมหลังแต่กำแพงดีกว่าแองโกลาชัดเจนครับเกมนี้เบื้องต้นเนี่ยไปที่ครึ่งเมตรนะครับยังขอมองไปที่ซิมบับเวครับถึงผลงานในสนามจะไม่ดีแต่เป็นทีมที่เก็บผลผลิตได้ดีมากครับส่วนเกมคู่ที่3อียิปต์เจอกับแอฟริกาใต้อียิปต์เป็นทีมนำนะครับในกลุ่ม B ส่วนแอฟริกาใต้เป็นทีมอันดับ2ตอนนี้แต้มและประตูได้เสียเท่ากันด้วยการเจอกันของคู่นี้ตลอด8นัดปรากฏว่าแอฟริกาใต้ชนะได้มากกว่า5เกมครับเสมอ2ส่วนอียิปต์ชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผลงานของอียิปต์5เกมหลังชนะ2เสมอ2แพ้ไป1แต่กำแพงเละเทะครับบุกได้เพียงแค่เกมเดียวจาก10นัดหลังส่วนแอฟริกาใต้5เกมหลังของพวกเขาชนะมาแล้ว4เกมติดนะครับเกมนี้กำแพงครึ่งเมตรถึงแม้แอฟริกาใต้ผลงานจะดีกว่าแต่เกมนี้วิลลี่ชี้ไปที่อียิปต์ก่อนนะครับส่วนคู่4ครับในส่วนของแซมเบียเจอกับโคโมโรสผลงานของคู่นี้อันดับ3และ4ตามลำดับนะครับ3เกมล่าสุดเจอกันมาโคโมโรสไม่แพ้นะครับเบื้องต้นแซมเบีย10นัดหลังชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวครับในขณะที่โคโมโรส10เกมหลังชนะ3เสมอ1และแพ้ไป6ถึงแม้ว่าสถิติการแพ้จะสูงแต่ไม่สูงเท่ากับแซมเบียนะครับเบื้องต้นเกมนี้กำแพงไปที่ครึ่งเมตรยังขอมองไปที่โคโมโรสครับส่วนคู่สุดท้ายโมร็อกโกเจอกับมาลีผลงานของคู่นี้เจอกัน6ครั้งปรากฏว่ามาลีชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวครับ10เกมหลังสุดโมร็อกโกชนะไป8เสมอ2ไม่มีแพ้ในขณะเดียวกันมาลี5เกมหลังเหมือนจะดีเหมือนกันชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นะครับกำแพงเบื้องต้นคู่นี้1เมตรเท่านั้นยังขอมองไปที่โมร็อกโกครับคืนนี้2ประตูยังมองว่าไหวเกมนี้จัดให้โมร็อกโกเท่านั้นครับและนี่ก็เป็นในส่วนของ5คู่สีจีโดนใจ by บิลลี่ถ้าชื่นชอบแฟนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ